หนังสือธรรมะ เรื่อง พุทธจริยาวัตร โดย วิจิตร รัตนธีรพงศ์ สำนักงานกลางกองการวิปัสสนาธุระ วัดมหาธาตุ คณะ 5 พระนคร กรุงเทพ บทที่ 10 ความตั้งใจจริง ความตั้งใจจริงเป็นคุณสมบัติของบุคคลที่ต้องการความสำเร็จในชีวิต เพราะความตั้งใจจริงนั้นย่อมก่อให้เกิดการกระทำจริงขึ้น แต่ถ้าไม่มีความตั้งใจจริงอยู่ก่อน ก็ย่อมเป็นเหตุให้ทำอะไรไปโดยไร้จุดหมาย เพราะฉะนั้น ผู้ที่ต้องการความสำเร็จในการงาน จึงควรสร้างคุณสมบัติอันสำคัญในข้อนี้ไว้ในตน คือจะทำอะไรหรือจะประกอบการอย่างไรก็ตาม ควรจะทำด้วยความตั้งใจจริง ไม่ยอมท้อแท้ในเมื่อเกิดความขัดข้อง หรือประสบมรสุมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ที่มีความตั้งใจจริง จะต้องเป็นนักอุดมคติ คือไม่ยอมเอนเอียงหรือลังเลใจไปตามคำกล่าว หรือความคิดเห็นของคนอื่น หมายความว่าจะต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงอีกด้วย จากคุณสมบัติแห่งความตั้งใจจริงนี้ ย่อมจะก่อให้เกิดความคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆขึ้นมา เกิดนิสัยรักงาน รักหน้าที่ และเกิดมีความอดทนเข้มแข็งในการฟันฝ่าอุปสรรค ที่จะบังเกิดขึ้นในกิจการที่ตนประกอบอยู่ ถ้าเราได้ศึกษาชีวประวัติของบุคคลสำคัญสำคัญมาบ้างแล้ว ย่อมจะทราบไว้ว่าบรรดารัฐบุรุษและบุคคลที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จทางการเมือง ทางวิทยาศาสตร์ และทางสังคม เป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีความตั้งใจจริงทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ทำอะไรด้วยความตั้งใจจริง จึงไม่ใช่เป็นเพียงบุคคลที่ประสบผลสำเร็จอย่างงดงามในชีวิตส่วนตัวเท่านั้น แต่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์อีกด้วย พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็เพราะพระองค์ทรงมีความตั้งใจจริง เป็นรากฐานอันสำคัญ ถ้าหากพระองค์ไม่มีความตั้งใจจริงแล้ว คงจะไม่มีหวังได้ตรัสรู้เป็นแน่ เพราะการตรัสรู้ธรรมนั้น เป็นการลอยน้ำทวนกระแส ลองคิดดูสิว่า การลอยทวนกระแสน้ำจะมีความยุ่งยากลำบากสักเพียงไหน ผู้ไม่ตั้งใจทำจริงๆ จะลอยน้ำทวนกระแสได้หรือไม่ คงเป็นไปไม่ได้แน่ เพื่อประกอบความข้อนี้ให้ชัดเจนขึ้น จะขอนำพุทธจริยาวัตร บางตอนที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มาประกอบตามสมควร เราได้ทราบมาแล้วว่า หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่แล้ว ก็ได้ตัดสินพระทัยแน่วแน่ว่า พระองค์ต้องเสด็จออกบรรพชา เพื่อแสวงหาความจริงและความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เมื่อได้ตัดสินพระทัยเด็ดขาดเช่นนั้นแล้ว พระองค์ก็เสด็จออกบรรพชา ณ ฝั่งแม่น้ำอโนมานาที หลังจากบรรพชาแล้ว พระองค์ได้ตั้งมโนปณิธานไว้อย่างแน่วแน่ว่า ตั้งแต่วินาทีที่บรรพชาแล้วนี้ หากยังมิได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า จะไม่ยอมกลับคืนสู่นครกบิลพัสโดยเด็ดขาด ครั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงบำเพ็ญตนเป็นคนที่ดำรงชีวิตอยู่อย่างสิ้นเนื้อประดาตัว โดยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ เหมือนอย่างที่นักพรตทั้งหลายยึดปฏิบัติกันอยู่ในสมัยนั้น ในบางครั้งบางคราว ซึ่งเป็นระยะแรกแห่งการผนวช พระองค์ทรงรู้สึกลำบากพระทัยอย่างยิ่งในการฉันภัตตาหาร ซึ่งเป็นอาหารสำรวม ถึงกับทำให้พระองค์ท้อแท้พระทัยที่จะดำรงเพศเป็นบรรพชิตต่อไป แต่เมื่อได้ทรงหวนระลึกถึงความตั้งใจเดิมทีว่า ถ้าไม่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า จะไม่กลับวัง จึงทรงมีกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ต่อไปอย่างเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าจะได้รับความทุกข์ยากลำบากในเรื่องการเปลี่ยนที่อยู่ที่นอน จากวังมาสู่โคนไม้ จากการเสวยพระกยาหารอันมีรสดีเลิศ มาเป็นการฉันอาหารสำรวม ซึ่งคนธรรมดาสามัญจัดถวายให้ตามศรัทธา พระองค์ก็ไม่ถือเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เปลี่ยนความตั้งใจอันแน่วแน่นั้นไปได้ พระองค์ทรงสู้อดทนต่อความยากลำบากทุกๆอย่าง ทั้งนี้เพื่อหวังผลอย่างเดียว คือการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จากจริยาวัตรตอนนี้ เราก็พอจะปลงใจเชื่อได้แล้วว่า พระพุทธเจ้าบรรลุถึงความสำเร็จ เพราะความตั้งใจจริง และอีกตอนหนึ่ง คือในวันที่นางสุชาดา เศรษฐีนีผู้มีคฤหาสน์ใหญ่โต ได้ถวายข้าวมธุปายาสแด่พระองค์ ณภายใต้ควงไม้โพ หมายเหตุ ข้าวมธุปายาสคือ ข้าวนึ่งที่ผสมกับนมโคอย่างดีที่สุด ถือกันว่าเป็นอาหารที่ดีวิเศษในด้านคุณภาพ เมื่อพระองค์ได้ทรงฉันข้าวมธุปายาสเสร็จแล้ว ก็ได้นำถาดไปลอยที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ทรงอธิษฐานว่า ถ้าพระองค์จะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว ขอให้ถาดลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป การปรากฏว่าถาดได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปจริงๆ ซึ่งเป็นนิมิตหมายให้รู้ว่า พระองค์จะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน หลังจากนั้น พระองค์ได้เสด็จกลับมาที่ควงไม้โพอีก ระหว่างทางมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อโสธิยะ ได้ถวายหญ้าคาแด่พระองค์หนึ่งกำ พระองค์ทรงรับหญ้าคาจากโสธิยะพราหมณ์แล้ว ก็มุ่งพระพักตร์ตรงไปยังควงไม้โพ ครั้นมาถึงจึงได้ทรงวางหญ้าคาลงที่พื้นแล้ว ทรงอธิษฐานขอให้หญ้าคาจงเกิดเป็นบัลลังก์ เพื่อพระองค์จะได้ประทับตรัสรู้ณตรงนี้ ครั้นทรงอธิษฐานเสร็จ ก็ปรากฏว่าหญ้าคากำนั้นเกิดเป็นบัลลังก์ขึ้นมาจริงๆ ต่อจากนั้น พระสิทธัตถะโคตมะ จึงประทับบนบัลลังก์ภายใต้ควงไม้โพ แล้วทรงอธิษฐานว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถึงแม้ว่าเลือดเนื้อและอวัยวะทุกส่วนในตัวเราจะเหือดแห้งไป กระดูกและเส้นเอ็นจะขาดสะบั้นไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ตามที หากเราไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จะไม่ยอมลุกขึ้น เมื่อทรงอธิษฐานเสร็จ พระองค์ก็ทรงมุ่งปฏิบัติธรรมด้วยความตั้งพระทัยอย่างแน่วแน่ ณ เพลารติการ อันสงบเย็นยะเยือกคืนนั้น พระจันทร์ส่องแสงสว่างจ้าอยู่บนนภาอากาศ ฉายสาดลงมาให้ความสว่างไสวเต็มบริเวณควงไม้โพ บรรดาความสงัดเงียบทั้งหลายได้ครอบคลุมสถานที่นั้นอยู่อย่างน่าสุขใจยิ่ง และภายใต้สภาพการเช่นนั้น พระสิทธัตถะโคตมะได้ตรัสรู้ธรรมสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า สมดังมโนปณิธาน ที่พระองค์ได้ทรงมุ่งหวังไว้ ด้วยความตั้งใจจริงอย่างแรงกล้า จากพระประวัติตอนนี้ก็ทำให้เราแน่ใจและมั่นใจจริงๆว่า การที่พระสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์นั้น สำเร็จขึ้นมาเพราะความตั้งใจจริงแท้ๆ เพราะปรากฏในพระประวัติว่า ในค่ำคืนวันที่ตรัสรู้นั้น บรรดาธรรมชาติภายในตัวพระองค์ คือกิเลสทั้งหลาย ได้หาทางหลอกหลอนและสร้างกุศโลบายต่างๆ เพื่อทำให้พระองค์ทรงเลิกความตั้งใจที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเสีย และมีหลายครั้งหลายครา ที่พระทัยของพระองค์ได้หวั่นไหวไปตาม กุศโลบายของเหล่ามารร้ายนั้น จนแทบจะเสด็จลุกขึ้นจากบัลลังก์ และบ่อยครั้งทีเดียวที่พระองค์ทรงหวนระลึกถึงพระราชวัง พระบิดา พระมเหสี และพระราชโอรส ตลอดจนสาวสนมกรมใน โดยปรากฏเป็นภาพขึ้นในดวงหทัยของพระองค์ว่า บุคคลเหล่านั้นได้รับความทุกข์ใจ และใฝ่ฝันถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลาไม่ว่างเว้น ครั้นได้ทรงเห็นภาพเช่นนั้น พระองค์ก็ทรงเกิดมีความเมตตาและพระกรุณา ใคร่จะเสด็จกลับไปยังพระราชวัง เพื่อปลดเปลื้องความทุกโศกเศร้าใจของพระราชบิดา พระมเหสี และพระราชโอรส แต่ครั้นได้ทรงระลึกถึงคำอธิษฐานที่พระองค์ทรงกล่าวไว้ก่อนจะเสด็จประทับบนบัลลังก์นั้น ก็ทำให้เอาชนะความอ่อนแอของจิตใจ และธรรมชาติฝ่ายต่ำทั้งหลายได้โดยเด็ดขาด แล้วทรงบำเพ็ญเพียรต่อไปจนได้ตรัสรู้ นี่แหละคือลักษณะแห่งความตั้งใจจริง ความตั้งใจจริงนี้ย่อมสามารถเอาชนะสิ่งที่ขัดขวางและอันตรายทุกอย่าง ความตั้งใจจริง ย่อมนำไปสู่ความสำเร็จสมดังมโนหมายดังพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง บรรดาเยาวชนทั้งหลาย ผู้ยังอยู่ในวัยที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จ ก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นผู้นำ ก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นผู้ประกอบการ เพื่อตนเอง เพื่อชาติ และเพื่อพระพุทธศาสนา ขอจงได้พยายามสร้างสรรค์คุณธรรม คือความตั้งใจจริงนี้ ให้บังเกิดมีในตนอย่างสมบูรณ์ ขออย่าเป็นคนทำอะไรโดยไม่มีความแน่นอน หรือทำอะไรไปโดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่วแน่ ขอให้ยึดหลักพุทธจริยาวัตรข้อนี้เป็นที่ตั้ง แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่ต้องการทุกๆอย่าง เราคงจะได้ยินได้ฟังกันว่า ชีวิตอยู่ได้ด้วยความหวังและความตั้งใจจริง คำพูดประโยคนี้มีความหมายว่า ชีวิตจะก้าวหน้า จะรุ่งเรือง และจะประสบผลสำเร็จด้วยดีนั้น ย่อมอาศัยความหวังและความตั้งใจจริงเป็นรากฐานอันสำคัญ แต่ขอโปรดระลึกไว้ด้วยว่า ความหวังและความตั้งใจจริงนั้น บางครั้งอาจจะนำเราไปสู่ความผิดหวังได้ แต่นั่นเราไม่ถือว่า ความหวังหรือความตั้งใจจริง เป็นเหตุให้เกิดความล้มเหลว หรือความเสื่อมถอยของชีวิต เราจะต้องถือว่า เมื่อมีการกระทำก็ย่อมมีความพลั้งพลาด ถ้าจะไม่ให้พบความล้มเหลว ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปยึด ไปถือ ในสิ่งที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อน ซึ่งจะเป็นอุปสรรคให้เราทำอะไรไม่สำเร็จในขั้นต่อไป ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวในชีวิต เราถือเพียงว่าเป็นเกมกีฬา หรือบทเรียนชีวิตบทหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเราก็น่าจะพึงพอใจ ที่ว่าพึงพอใจนั้น มิได้หมายความว่า พอใจที่จะทำอะไรให้ผิดผิดพลาดพลาด หรือล้มเหลวบ่อยๆ แต่ให้พอใจในเรื่องที่ล้มเหลวไปแล้วว่า เราจะให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับความล้มเหลว ต่อไปเราจะทำอะไรอะไรด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ เราจะต้องเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และปัญหาความยุ่งยากต่างๆในชีวิต เราจะต้องใช้เทคนิค หรือศิลปะซ้อนศิลปะในการดำรงและดำเนินชีวิต โดยยึดหลักว่า ความตั้งใจจริงเป็นทางนำไปสู่ความสำเร็จ